หลังจากเก็บกุ้งแล้วเราก็จะมาเด็ดสายบัวไป ผัดน้ำมันหอยให้พ่อใหญ่เด้อพี่น้องคุณน่ะ บัวบาน ดอกเบ้อเร่อเลยพ่อใหญ่เลยพุ่น สวยงามพี่น้องเอ้ย ทั้งสวยทั้งได้กินนะพี่น้องคุณปลาบ่อนบัวบัวอยู่ โอ้เอาจักหาเส้นก็อิ่มแล้วล่ะ บัวยาว อันใดใกล้เบิดอายุแล้วเอามา อันใดยังนั่นๆอยู่ก็ยังบ่ต้องเก็บ เฮาก็เลือกเอาที่มันสิเบิดอายุมา เห็นบ่ก้านบักใหญ่อวบปานนั้น พู้นน่ะปลาก็บัวบัวอยู่ ว่าแต่คนสิเอาอาหารมาให้เด้หั่น แม่นหั่นแหล้ว ปลา บ่อนพวกนี้ ในสระ ได้อยู่ถ้าก้านมันบ่เสียเฮาก็กินได้เฮากินก้านมันน่ะ ก้านใหญ่ๆ อันใดยังงามอยู่เฮาก็ปล่อยไว้ ให้ผู้เฒ่าเพิ่นได้เบิ่งสวยๆ อันนอนเบิดแล้วบ่ พี่อันนอนอยู่พี่ก็มีนี่ มาบ่ฮอด พอละมั้งหาดอกอะเฒ่า เอาแก เอาแล้วจะตำเหรอ จะตำบักหุ่งก็เอา บ่ต้องย้านเด้อ น้ำหนองนี่สะอาดสะอ้าน บ่มีปิงบ่มีหยังดอก มันกำลังกลับมาอุดมสมบูรณ์คือเก่า แต่กี้แต่ก่อนบ่มีแบบนี้แห้งแล้งคัก แต่สังทองเพิ่นเริ่มมาเฮ็ดนี่แหละน้ำท่ายาวังก็มาดีดี อุดมสมบูรณ์ดี ดัดแปลงแต่งเอา พอแล้วจ้ะ อ้าว ดอกนึงนอนอยู่ เราก็จะเก็บแต่ดอกมันใกล้เบิดอายุแล้วไปกินพี่น้อง เสียดาย วิถีชาวบ้านเฮา ไป
ยำกุ้งยำกุ้ง
ยามกุ้งกัน หลังจากห่างหาย มาหลายอาทิตย์ เราก็สิมา ลองกันเบิ่งดูมื้อนี้ลมบ่แฮงเพิ่นบอกว่าถ้าลมแฮงกุ้งมันบ่เข้าว่าซั่น มื้อนี้ลมบ่แฮง เย็นจ้อยๆ
เนี่ย
จังหวะจ้ะ หนาวแล้วเนาะเย็นจ้อยๆแล้วอ่ะกระป๋องที่หนึ่งจักสิมีบ่ลองเบิ่งดู มีบ่
คือยังมีปลาซิวเขาแล้วบัด
<laughs> มีบ่ อ้าวได้อยู่หน่อยหนึ่ง ล้างอาหารออกให้เบิด ตักละซัวขึ้นตักละซัวขึ้นได้เท่าใดเบิ่งดู อ่ะได้อยู่ คำเข่าหนึ่ง หนึ่งกระป๋อง อ่ะกระป๋องที่สองครับผม
ลงเอาบัวพร้อม
เดี๋ยวลงเอาบัวไปผัดน้ำมันหอยให้พ่อน้ำพ่อเพิ่นคือทรงอยาก เพิ่นไว้ผัดแซ่บเด้ผัดแซ่บเด้เพิ่นว่า ไปผัดให้ผู้เฒ่ากินแซ่บๆมันพระไหม กินมังสวิรัติ กับผ่ากุ้ง <laughs> มังสวิรัตินะผ่ากุ้งเนาะ ได้เท่าใดมันก็ เอ้ยได้อยู่ตัวใหญ่ได้นี่มึงดูเอาบ่นะ ตัวใหญ่ได้นี่ตัวใหญ่ได้นี่พี่น้อง นี่น่ะ เห็นบ่ดู น่ะนี่อีกุ้งจ้าอีกุ้ง ได้อยู่ได้อยู่ มาใส่เนี่ย โอ้คุณน่ะบรรยากาศเศร้า
ใส่กลับมาบัวได้ปะ
ๆได้จ้า
ถ้าบัวมันสิจม
<laughs> โอเคค่ะ อันที่สามจ้าสิมีบอมาลุ้นกัน ขนาดลมบ่ค่อยมีใบไผ่ยังหล่นมาเต็มเลยเก็บขยะขึ้นน้ำ เมื่อวานไปเห็นเรือแล้วล่ะ เรือน้อย บรรทุกได้100 กิโล แต่เธอคือสิขึ้นมาได้แล้วด้วยความ เธอหนักเกิน เรือใหญ่ เรือพลาสติก ลูกกระเบามีไหมโอ้
เต็มเลย
โห ทางนี้
อันนี้เยอะ อันนี้เยอะ
สวยๆมาเบิ่งมาเบิ่ง เอามาให้เพิ่นเบิ่งดูหูหนักหูหนักโอ้องตรงเลยนี่แหละแบบนี้แหละที่พ่อเพิ่นไปดักข้างนอกอ่ะ ดักตามคลองใหม่ๆอ่ะ
สวยเลยตรง
เออ โอ้ นี่แหละนี่แหละ เวลาพอเพิ่นได้ที่ละแบบเนี่ยเพิ่นดีใจดีใจ คุณน่ะ แจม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  กระป๋องที่3ค่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้โยเลย พูน โอ้ยโอเซ มาค่ะกระป๋องที่4
ใส่คุยใส่ไก่กัน
อ้าว
เต็มเลย
พอดีเลยเอาไปจิ้ม กับไอ้นี่เลยผักซอยไก่ ไปจิ้มก็พากุ้งแซ่บเด้เฮ้ยพอดีเลย
มันแก่หรือมันอ่อน
เอ้ยนี่แหละอ่อนนี่นี่นี่ แบบนี้อ่อนนี่ผักซอยไก่นี่ อาหารพื้นบ้านผักพื้นบ้าน แซ่บเสยเห็นแล้ว ได้กุ้งน้ำเก็บผักน้ำ นี่ละวิถีชาวบ้านเฮา ผักสอยไก่ บ้านเจ้าเอิ้นอิหยัง มันหัวตะขึ้นใหม่ตอนนี้ วางหันมัน ได้โอ้ตัวบักใหญ่พุ่นน่ะไต่งอมแงมงอมแงมอยู่
ไม่เป็น
เออ แล้วถ้ามันมีไข่เขาจะค่อยเลือก แล้วมาโยน เอาไปสองก่อก็พอได้กินบ่เบิดเสียดาย เอาไว้ให้มันใหญ่ มึงดูมึงดูโอ้โห ระวังเหยียบ
หิน
อีพ่อก็น่าจิใส่อันอีบูดมาเนาะคุณน่ะโอ้ยโอ้ยกุ้งกำลังกินตัวเนี่ยคุณน่ะ
มีตัวใหญ่อยู่ตัวบักใหญ่อยู่
กำลังกินกำลังกิน
กุ้ง
เออโอ้นี่แหละ
ตัวใหญ่
กุ้งแม่น้ำของแท้พี่น้องเอ้ย
กุ้งไว้กินตัวละโลนะ กุ้งฝอย
<laughs> เอาผักซอยไก่อีกก้อนนึงเถอะ
นะ
เอาอีกก้อนนึงเอาอีกก้อนนึง
คือว่าพ่อเรียก
เอาโอ้ยโอ้ยฉันหยิบก่อเดียวเมื่อกี้
ก่อนหน่อยแล้ว
เออเอาก่อนหน่อยเดี๋ยวกินบ่เบิด เก็บผักซอยไก่ไปกินกับผักกุ้ง วิถีชาวบ้านนะพี่น้องเอ้ย เหยียบจมตีนเลยนั่น เดี๋ยวไปยั่วอีกสองอัน
เท่าไหร่นะ โอ้นี่มันก่อใหญ่ใหญ่
เอาก่อนน้อยไปก่อนใหญ่หลายเดี๋ยวกินบ่เบิดเสียดาย ปล่อยให้มันได้แตก ปีหน้าเขาก็สิได้กินอีก
โอ้
หากมันอันนั้นเป็น เดี๋ยวเราไปล้างน้ำอยู่บ้านอีกทีนึง ให้มันสะอาดสะอาด นั่นละ โอ้นี่วิถีชาวบ้านจ้ะ กระป๋องถัดมา
เดี๋ยว
ฮะ ผักสอยไก่ขึ้นเต็มเลย นี่แหละน้ำมันอยู่นาน
เหมือนอ่อนๆเต็มเลย
โอ้ผักสอยไก่ใครอยากกินมาเอาเด้อ
นี่แต่ในบ้านผักที่
ได้บ่บัดนี้
เต็มเลยเลย
โอ
เย้อะด้วย
โอ้หมาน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  หุ่นปลาบ่อนบัวอยู่หุ่นในหนองหุ่นพี่น้องเอ้ย เกษียณมากับบ่อดบ่อยากเด้อพี่น้องถ้าบ่มีหนี้ หมดหนี้หมดสินเกษียณมาอยู่แบบนี้เด้อ นี่ บ้านเกษียณของผู้ค้า กุ้ง โอ้หยั่วเลย
เต็มเลย
คุณน่ะผักซอยไก่เต็มเลยคุณ โอ้ย กิมสมบน้อยกิมแก้ว อ่ะมาอีกอันหนึ่ง โอ้ยบัดนี้หอยโหนจนหยานเด้อบัดนี้ ลิงสแหม <laughs> เด้อ
น้ำใสเลยเนาะ
น้ำใสกุ้งมันจิสะอาด ย่ามมาไปขายอันแม่ค้าเพิ่นชอบตอบโอ้โหบุญนะกุ้งเต็มเลย
มีทุกหม่องวะ
ไม่ถ้าลมมันบ่แห้งพอบอกว่าถ้าบ่มีลมกุ้งมันจะเข้าดี ถ้าเมื่อใดลมกันโศกอะบ่ต้องไปดักดอกมันบ่เข้าเพิ่นว่า เสียแห้งเป่า
คือ
มาโชว์มาโชว์ โอ้โหคุณน่ะ มื้อนี้ก็สิได้หลาย เติบเด้นี่คุณน่ะ เมื่อวานก็กินลาบเทา มื้อนี้ก็กินพากุ้งเนาะพี่น้อง โอ้ตะปูเด้อนี่ป้าติโท มันแกะออกบ่เบิด เกือบไปแล้วนี่วางยาเจ้าของเอง มาอีกกระป๋องนึงมานี่
กระป๋อง
โอ้โถ ผู้เฒ่าคือเอาไปไก่ให้เนาะ ใส่แตะเข้าไปดีกว่า หินมันจะบาด อยู่บ่ โอ้เต้นยั่ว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 ยังอยู่ในกระป๋องก็มี
นี่กระป๋องอยู่เลย เขา
เออ
เขากินตอนนี้หนึ่งแล้ว
สงสัยเพิ่งเขาเศร้าๆนี่แหละ
เขาผิดปกติ
อืม
ส่วนไม่สาย
โอ้น่ะโอโยเลย
จะมาเกือบหลุด
โอ้ โอเคครับผม อีกกระป๋องหนึ่งโอ้ยเห็ดแค่10 11กระป๋องกะเหลือเฟือแล้ว บ่อเขาเองหนองเขาเอง สะอาดแน่นอน พูดเนี่ยเลยไปอีกหน่อยนึงจะเป็นตะพักหิน
แกก้อนหินทับเจ้า
วิถีแบบพ่อใหญ่เพิ่นสอนไง พ่อใหญ่เพิ่นสอนวางเลยเอาหินทับไว้ก็ได้เขาบ่ ก็เขาอยู่ โอ้โห แต่เวลาดักเด้อ อย่าให้อันปลายตะข่ายมันจมน้ำเด็ดขาดเลย บ่ซั่นอีกุ้งมันตายมันขึ้นมาหายใจบ่ได้ มาโชว์ดู หัวจักป๋องเราลืมนับได้นี่ เดี๋ยวกระป๋องเพิ่นบ่ครบได้นี่ <laughs> อึ๊บอี
ขึ้น
โอเค กระป๋องที่9ค่ะ เอาขวดเป๊ปซี่เล็กหน่อยปิว เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา ใบไผ่เต็มเลยใบไม้ ถึงฤดูการพัดใบมันแล้ว ใครแต่ว่ามันยังบ่สลัดใบเบิดยังพอได้ห่มในนั้นอยู่ เอาบ่ ซัว
โอ้ยปลาขาวเขาอ่ะ
เอาได้ปลาขาวจ้อย
เออ กุ้งบ่ได้
โอ้ได้กุ้งอยู่นิดหน่อยเอาปลาขาวปล่อยไว้ ปลาขาวตัวเดียวเอาบ่เอา เอาไว้มันใหญ่ก่อน มื้อนี้เฮาบ่กินปลาเฮาสิกินมังสวิรัติ <laughs> เฮาสิกินกุ้งโคโยตี <laughs> แกะเอาปลาออก อันใดที่เฮาบ่เอาเฮาก็ ปล่อยลงหนองคือเก่า นี่ละวิถี เขาเรียกว่าวิถีชีวิตจริงๆ
ปลาขาวเป็นผสม
กำลังดีเล่นปะ
จำประจำ
ปีนี้ก็สิสาป่าบ่ได้ดอกคุณน่ะปลาขาวปลาขาวหยังนี่
หางแดง
ขาวหางแดงโอ้กำลังเฮ็ดไอ้ส้มปลาจืดได้เลย
แกเขียวหวานก็ได้
โอ้ ดีปะเนี่ยตัววันพาได้ปล่อยป่าพร้อม <laughs> ปล่อยป่าจับกุ้ง <laughs> ได้น้อยอยู่พี่น้องถังนี่ บ่ได้หลายเท่าใด อ่ะกระป๋องที่9อ่อนซ้อนกระดอกเหลืองๆนี่นะนี่ถ้าน้ำบ่ขังนานนี่ดอกอันนี้บ่ขึ้นหนึกเด้นี่ ดอกอันนี้สวย เบิ่งดอกไม้พังๆไปก่อนพี่น้อง ดอกไม้น้ำ ซ้ำสังทองไปเก็บกระป๋องที่ใดที่10แม่นบ่ สังทองเก็บกระป๋องที่10บรรยากาศ ไม่น่าพี่น้องเอ้ย ถึงเขาบ่
เอ้า
เอ้าหลุดจ้อย <laughs> ไม่ใหญ่เพิ่นมัดบ่ดี สาย
ครับ
ฮะ
เอา
บ่เป็นหยังนิดหน่อย เฮาบ่ซีเรียสแค่นี้เฮาก็อิ่มแล้วนี่ กินกันได้ทั้งครอบครัว
เป็นก้อนเลยไหม
ปาดบ่หน่วยดิหั่นน่ะโอโยเลยแหม
แกมาว่างใส่โขดหินอยู่นี่
แห้งตื่นมันแห้งขึ้นดีตัว อย่าเฮ็ดอย่าไปวางน้ำลึกถ้าพี่น้องสิหัดดักนะ อย่าไปวางในน้ำลึก ถ้าวางน้ำลึกกุ้งบ่ค่อยเข้า
ออกใส่ไก่ก็เต็มเลย ออกใส่ไก่ขึ้นทุกม่องเลย
ก็เฮาปล่อยให้มันแก่อยู่พุ่นน่ะ
โอ้นี่
ปื๊ดสะอาดเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ตัวใสจิ๊กเลย วังหันยังออกเป็นตัวขุ่นๆเนาะเพอน้ำมันออกดำๆขุ่นๆจักหน่อยว่าน้ำมันไหลลงมา โอ้เฮาสิขาดีบ่เฮาสิขาดีบ่
ตบยุง
โอ้ <laughs> บาปเด้เนาะ <laughs> โอ้ยเห็นบ่พุ่นบัวอยู่ไกลๆแดงยังครึ่งอยู่ มองไม่เห็นดอกกล้องซูมบ่ได้ เอาเดี๋ยวกระป๋องสุดท้ายบัดนี้ เบิ่งดูมาลุ้นกัน น้ำตื้นคือกันสิเป็นจังได
โอ้เยอะได้
เยอะเลยเนาะ
เยอะเลย
โอ้
ตลอดตาเต็มเลย
ตบเข้าไปในปากกระบอกน้ำเด้อลังเทื่อมันจออยู่ปากกระบอกนั่น เอา <laughs>
เห็นหัวจอรอ โอ้แกหินมาว่างครับแกบริเกียบด้วย
ใช่มันตรงนี้เป็นโขดหินไง อู้นั่นเห็นบอบอกแล้วต้องตบเข้าปากกระบอก กระโดดออกเสยแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้หนาวโยเลย นี่ล่ะนี่ล่ะ ผู้ใดอยากก็มาเด้อสิมาดักกุ้งสู่กิน เก็บผักในน้องให้กิน เอ้ย
เนี่ยสมพงษ์ว่าขายตัวละโลมัน
ตัวละโลวันนี้พี่น้อง <laughs> กุ้งแม่น้ำพุ่นน่ะ
ฝอยบ้านมันตัวละโล
โอ้พุ่นน่ะ โอ้คักบ่คักบ่
กูอยากไปไม่เพื่อนแต่กูอยากกินกุ้งฝอยตัวละโลพะนะ
<laughs> สวัสดีพี่น้อง นี่แหละมื้อนี้จบวิถี